ไอ้เหี้ยกูเกลียดเวลาก็ไม่หัวเราะ <laughs> อย่างนี้มากเลยไอ้เหี้ยไม่เหมือนคนติดยาไอ้เหี้ย
มาวะ
ไม่เหมือนคนติดยาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ก็พูดไป เฮ้ย reloading
ไหนดูดิการอะไร
จับมาดิ โอ้โหโหโห
ไหนดูดิโต๊ะอะไรเอ่ย โอ้ queen
โอ้ยโอราชินี
killer queen
เฮียบอสอยู่ในสายแล้วมึงทำอะไรกูไม่ได้เฮีย
คนละตัวไอ้สัตว์
ตอนนี้บอสอยู่ในสายอะไร บอสอยู่ในสายแล้ว
Two queens.
มาก่อนเลยก่อนมาก่อนเฮ้ย
Liar!
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
ไอ้สัตว์
ที่ไม่จับไตเนี่ย
โดน
Well, ain't my first rodeo.
ต่อเล ยเหี้ยบอสอยู่ในสายแล้ว
ลองคิดดู
เฮ้ย
Two.
ไม่เมื่อ
โอเอ
กี้ที่กูกดเพราะอะไรรู้ไหมในมือกูมี queen อยู่แค่ใบเดียว <laughs> กูเลยลองเสี่ยง
แล้ว กูก็ไม่คิดแค่ใบเดียว
เอ้ยตัวตา ace ว่ะ
แต่
อืม
ใบเดียวก็พอ
One ace.
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็
ไม่เที่ยววะ เหี้ยกูสองใบอ่ะ
Two aces.
คิดว่าไงวะ
Liar!
ไอ้นี่
<laughs> จริง <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> เอ้ยนะวันนี้น่าจะได้ไปก่อนนะ
จ่อหัวดินะ จ่อหัวดิ
Well, ain't my first rodeo.
เหี้ย
เฮ้ย
บอสอยู่ในสาย
Headshot!
ไอ้เหี้ยบอสตายคามือถือเลย
ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยถ้ากูไม่มีเอทเลยให้กูไม่มีเอทเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยเป็นเด็กควีนเนี่ยสัส
เหี้ยบอสตายคามือถือเลย
เอ้ยตา ace อีกแล้วอ่ะสองใบแล้วกันนะ
แต่
Two aces.
เอ็ด เฮ้ย
Two aces.
สองว่าสองเหมือนกันเอาดิ
ลงไปอีกสอง
Two aces.
ลงหนึ่ง
One ace.
อ่ะลงแค่นี้ก็บังคับคอละ
One ace.
ไอ้เหี้ย
Liar!
เรียบร้อยกู
ไม่ใช่ ace แต่นี่คือโจ๊กเกอร์
เหี้ย ต่อหัวดิ
Well, ain't my first rodeo.
ได้ดม ได้กลิ่นดินปืนป่ะเฮ้ย
Two.
รอดวะ
ยัง
สนิมไอ้สัส
กินสนิม
ไหนตา ace อีกแล้วเหรอ
เอดอีกแล้วเหรอวะมันต้องเอดเดี๋ยวไม่เข้าใจ
อ่าสามใบแม่งเลยแล้วกันมา
Three aces.
เฮ้ย เหี้ย
Three cards?
สามใบเลยวะ
You got more guts than brains, friend.
เอทเหรอ เฮียก็
Liar!
<laughs>
หี้ย กูไม่เชื่ออะไรยี่สามใบมันจะมีเอทนะกูมีเอทใบเดียว
กูมี ace กับโจ๊กเกอร์อยู่ใน มือเนี่ยตอนเนี้ย
Well, ain't my first rodeo.
นัดแรกเปล่า headshot ดิโอ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยบอสอยู่ในสายอะตอนนี้ไม่เป็นไร
Two.
ไหนโทรศัพท์อะ
อยู่กับเดินนอนอยู่ไหนเห็นไหมนอนอยู่ไหน
<laughs> ไอ้เหี้ยตา queen
One queen.
อยากบอกเลย
ไม่เชื่อใจ
Liar!
ไอ้เหี้ยโอ้โหมันจับใส่อย่างเดียวเลย
<laughs>
ไอ้สัตว์ไอ้เล่นอย่างนี้ไม่หนุกเลย
Well, ain't my first
เปล่ากู
กดอย่างเดียวอ่ะ
rodeo.
แค่ลองคิดเล่นๆดู
Huh.
ลองคิดเล่นๆดูมันจะลง
ควีนว่ะ
ใบเดียวมันน่าสงสัยเกินอ่ะ
อย่า อย่านะเพื่อนอย่าให้กูฝึกวิทยายุทธนะไอ้เหี้ย
เอ้ยโต๊ะควีน ลงแม่งไปเลยสามใบไป
Three queens.
มีโจ๊กหนึ่งแน่นอนกูว่าในนั้น
Three cards.
เอ้ยอาจจะเป็น
You got more guts
ว่า
การ์ดปลอม ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ
than brains, friend.
เออโจ๊กหนึ่งอ่ะกูว่าให้ก็จะโจ๊กหนึ่งอ่ะ
Two queens.
อืม
โจ๊กหนึ่งอ่ะอ๋อ
อืม จะลงอะไรดี
อะไร อะไร จะรู้เลย
กูจะลงการ์ดอะไรดีนะ ยังมีควีนอยู่อีกสองใบเลย
เดี๋ยววันลง
เซตแรกไปลง
เฮ้ยสองใบเลยชนะเลย
แต่กูเลือกกด Liar
Liar, queen.
เอา เอา
เหี้ย มันรู้ได้ยังไง
เอา
Let's see if luck's still on my side.
เฮ้ย เมื่อกี้กูกด Liar ไปแล้วนะ
เอ้า
Huh.
กูกดลงนี่ด้วยเอ้า
ไอ้ยี่เกมไอ้ยี่เกมกากไอ้
เก็บไว้เก็บไว้
เมื่อกี้กูกด Liar ไปแล้วอ่ะ
มันบั๊กไงมึงกดช้า
เอาแล้ว
อะ
เอา
อะไรยังไม่ลงเลยยังไม่ลงเลย
อะไรวะ เหี้ยเกม
Two kings.
กูยังไม่ได้ลงเลยไอ้เหี้ย อยู่ๆตัวละครก็ทุบโต๊ะ
Three kings.
เหี้ยทีเลยวะ
Three cards. You got more guts than brains, friend.
กูไม่รู้จะลงอะไรแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตาแม่งบักไปแล้วไอ้สัตว์
Liar!
<laughs> ถูกต้อง <laughs> ไม่
จอหัว
นาทีสี่แล้วปะเนี่ยสามปะ
Let's see if luck's still on my side.
แก้ บั๊กเติมเพิ่มบั๊กใหม่
เฮ้ย
Two.
เฮ้ยแต่กูได้กลิ่นรังเพลิงแล้วเว้ยกูได้กลิ่นดินปืนอยู่ในรังเพลิงแล้ว
เอาหน้า GUI กูไม่โชว์กระสุนที่เหลือด้วยเอา ปกติเวลายิงเสร็จมันจะโชว์ข้างล่างอ่ะเป็นลูกโม่อะ ว่ายิงไปแล้วกี่
ไม่ต้องถึงตาคนลงไพ่หรือเปล่า อย่างกูขึ้นนะ ของกูเรียสามนัดเอ้ยเรียสี่นัดแล้วตอนเนี้ยไพ่อะไรไพ่เอท
One ace.
ไม่เช็ดใจลงแค่ใบเดียวอย่างเงี้ย
Liar!
เฮ้ยครึ่งแม็กแล้วเฮ้ย
เชี่ย
จอนี่
headshot
เฮ้ย
Well, ain't my first rodeo.
กูได้กินดินปืน
เอือ <coughs> กูตรวจได้ก็ตรวจกู
ไอ้นี่ ต้นบริษัทนี่
มุมเดิมมุมเดิม
เฮ้ยวันนี้ก็อยู่คู่กับลิงว่ะ
ส่วนมึงนี่มุมอัปรีอะ
<laughs> มุม first blood
ตัวไหนตัวคิงเหรอ
โอ้ย
One king.
ตัวคิง
ทำไมลงแค่ใบเดียวนะ
เฮ้ย
มันเฟกมันน่าสงสัยนะลงแค่ใบเดียวเลย
นะจริง น่าโคตรโคตรน่าสงสัยอะ
ไอ้ตัวแค่ไปเดียวไง
อืมแถมให้สองใบ
Two kings.
เออ
มึงสองใบเหรอ งั้นกูสามใบ
Three kings.
เนี่ยมีสามเราก็ต้องมี
Someone's feeling bold.
แต่เราก็ต้องมีหนึ่ง
One king.
เฮ้ย
Liar!
Oh no
อ๋อมันดักมันดัก โดนแล้ว
เดี๋ยวคอร์ส
เฮ้ยทำไมกูได้กินดินปืนวะทำไมกูได้กินดินปืน วะ
Let's see if luck's still on my side.
นัดแรก เปล่า headshot ดิ <laughs> ไอ้
หกคิงหกควีนหกเพชรไอ้มีโจ๊กสอง
มันการเท่ากันหมดนั่นแหละ มันยังไม่มีโหมด
ไม่
devil อ่ะ
มันจะมีสามคนสามคนใช่ปะล่ะ
เออช่างแม่ง
สามคนอ่ะถ้าได้คนละสองใบเดี๋ยวครบหกพอดี
เฮียดูการ์ดเดี๋ยวนี้เบิ่งหน่อยดิโอ้โห
ถ้าไหนมาฝาก
queen เต็มมือกูเลย
รู้พวกมีควีนกันหมด
เหี้ย
ควีนมีหกใบได้คนละสอง
One queen.
ใช่ไหม
เอาไป
รู้กูรู้ได้คนละสองใช่ไหม
One queen.
ไม่รู้
อืม
อยากเสี่ยงโชคชะตาตัวเองไหม
Liar!
<laughs> โจ๊กเกอร์ <laughs>
อยากเสี่ยงโชคชะตาตัวเองวะดูที่มุมกูจะอัปรีไหม
ไอ้สัตว์มุมลิงไอ้เหี้ย
Let's see if luck's still on my side.
มุม กูต่างหากเนี่ยของจริง
เออ
เอา เอาตายเหรอเอา
นิ่งเลย
เหรอ
นิ่งเลย
เอาได้แล้วก็มึงกับกูละ
ไอ้เหี้ยดีซอฟต์ตัวกูไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ็ดเหรอ
เฮ้ย แอด
ไปเดียวขี้เกียจเล่นเยอะ
One ace.
เฮ้ยแอดโกแอดโกแอดได้แอดโกหกเชื่อกู
Liar!
แม่หรอกไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอ็ดนะแต่เราได้มีแต่กู
<laughs>
ไอ้นี่คิดแค่กี่โมง
กูยังไม่ใช่ไอ้
ขอ
สัตว์กูยังไม่ฝึก
Let's see if luck's still on my side.
วิทยายุทธเลยเหี้ย
ขอความ bullet ดิ ความ bullet อ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาจะชนะเอาก็จะชนะก็ชนะอย่างนี้แล้วเอา ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบเออกูว่านึกว่าจะถึงสัก3-4 นัดแล้วค่อยตายกันไอ้เหี้ยนัดเดียวตายเลยอะ
เหี้ยเคยเป็นมึงแล้วกูบอกแต่ก็
ไอ้ต้น
เหี้ย
กูว่าถ้าเล่นอย่างนี้ในชีวิตจริงนี่ว่าคุ้มไหม
ไม่คุ้มอีกเหี้ย
ไม่คุ้มไอ้เหี้ย
เล่นแล้วได้แล้วอยากรู้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันผู้พัฒนาเกมเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำมาทำไม
เนื้อเรื่องยังไงเนื้อเรื่องเนี่ยคือมันนั่งเล่นอย่างนี้แล้วก็พอตายปุ๊บก็ตายไปเลยอย่างเงี้ย
แน่ใจ โอ้ยเชี่ยคิงเต็มมือกูเลย
และอย่างคือตัวละครเรามัน ตัวละคร
เหี้ยแม่ย้อย ไอ้เหี้ยคิงเต็มมือคิงเต็มมือกูเลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
One king.
เอาไปดิ
เต็มมือจริงเออขอดูเลย
Liar!
จริงจริง
โอเค
ไอ้สัตว์
<laughs>
ต้นจมูกเลยเหี้ยจมูกแดงดิ
จอดิ มุมอัปรีอ่ะ
นัดแรกว่ามุมเฮียเนี่ย
Let's see if luck's still on my
กระเป๋า เหี้ยมาบูเลตอะ
headshot
side.
มาบูเลต
เฮ้ย
เฮ้ย
Two.
เฮ้ยยัง
นัดต่อไปเนี่ยแหละตายแน่มันไอ้มุมเฮียนี่มันไม่เคยรอดไปถึง6 นัดหรอก
มุมอัปรีมุมอัปรี จริงเหรอ
Two king.
โอ้จริง
ทูคิง ก็ทูคิง
Two kings.
เฮ้ย
มึงสองคนมึงสองคนสอง
สองคิงสองจริง
king รวมกันเป็น four king ดังนั้นดามึงจะเป็น
Liar!
king full เวอร์
เฮ้ยเหี้ยมึงก็หาแต่คิงกู
โอเคกูตาย
จริงด้วยเหี้ย จริงเลย
<laughs> โอเคกูตาย headshot
กลางกำหม่อมนี่ กลางกำหม่อมนี่
Well, ain't my first rodeo.
headshot ดิ headshot กูดิเฮ้ย
เฮ้ย
Two.
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย มึงรอดได้ไงวะ
เฮ้ย ไหนดูซิได้ใบอะไรโอ้โห
จริงเหรอ
ไอ้ก็
เฮีย
Three aces.
3 เอ็ด
Liar!
ไม่สบายไป
Liar!
ได้ liar สองรอบไอ้เหี้ยนี่สเปซ
เอาซะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมในไพ่กูมีอะไร
อะไร
กูมี queen สาม king สองไอ้เหี้ยเอามาหา
Let's see if luck's still on
เหี้ยอะไร
เอ้ย
my side.
กูทหารเอสามเหี้ยกูก็ขอหมดแล้ว
กูลืมเนี่ย
Huh.
เอเป็นของกูหมดแล้วไอ้น้อง
เอสไปของมึงหมดแล้วแต่เมื่อกี้ในมือกูมีแต่โจ๊กเกอร์เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขาดตลกนะมึง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งตัวตลก
มือมีมือมี
ไอ้เหี้ย อ่ะจริงใช่ปะ
ใช่
Two kings.
เออไป
กูรู้กินอะไรอยู่อ่ะกูรู้มึงกินอะไรอยู่
Liar!
เฮ้ย
ว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
อย่าเช็คระดับนี้
เฮ้ยจ่อเล
Let's see if luck's still on my side.
ย
อ๋อ
ว้าวมาแรกเลยไอ้
ไอ้แม่งจะ
โอ้แล้วกูต้องมาเหลือไก่เคียนี่เนี่ยนะไอ้จับไตเนี่ยนะ
อย่าจับใจ
เฮ้ยควีนมันก็มึงเชื่อป่ะ
Three queens.
เฮ้ย เฮียมึงควีนสามตัวเลย
Three cards? You got more guts than brains, friend.
มึงเชื่อกูเปล่า
มึงเชื่อกูสองควีนอ่ะมึงเชื่อกูเปล่าเชื่อกูเปล่า
Two queens.
กูไม่เชื่อ
Liar!
ก็รู้อยู่แล้วแต่เมื่อกี้กูโอกาสลงมันไงกูก็ลงไม่ได้แล้ว
จัดอีนัดสามมาครึ่งแม็ก อะ
Let's see if luck's still on my side.
อาจจะไม่รู้ กูอาจจะนัดที่หกก็ได้
เฮ้ย
Huh.
เฮ้ย ไปหมดได้ อย่านะมึงอย่าให้กูฝึกปริญญายุทธในเฮีย
โต๊ะควีน
One queen.
หนึ่งควีน
กูก็หนึ่งควีนเหมือนกัน
One queen.
เฮีย ไม่กล้ามามองหน้าเลยนะไอ้เฮีย
Liar!
โกหกไอ้คุย
<laughs> ของจริง
เฮีย มันจริงอยู่อ่ะ
<laughs>
จู่ๆก็อยากจะบริสุทธิ์แล้วมึงนี่
Let's see if luck's still on my side.
จัดไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ทำไมเวลาตาไหนกูจะชนะมันไม่เคยนัดไปไกลกว่านี้เลยวะแม่งจะชนะแม่งก็ชนะโง่ๆเลยไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย
ไอ้ เหี้ย
ลงสามนี่ดาว
Two kings.
ดู
สัตว์เนี่ยปัญญาอ่อน
อ้าวได้เลยเดี๋ยวกูลงสามให้ดู
Three kings.
อืม
Liar! Liar!
ไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมเมื่อกี้ในมือกูมี four king อะ
Let's see if luck's still on my side.
นัดแรกนี้
เฮ้ย
Two.
ประมาณ ยังเพิ่งออกมาแล้วมั้ง ว่าไง
คิงเหรอ
จริงเหรอ
king อีกแล้ว
นั่นดิ
One king.
อ่ะ
วันคิง
ไป
Three kings. Liar!
มึงจะกดอะไรไอ้เชี่ยนี่
Liar!
ไอ้เหี้ยใช้สเต็ปไม่เสียดายชีวิตของกูอีกแล้ว
Let's see if luck's still on my side.
เอ อตอบดิ เฮ้ย
Huh.
เฮ้ยโต๊ะเอส
ตัวเองอีกแล้ว
จะว่าไปกูไม่ได้จับไตดาเลยนั่นเนี่ย
ไอ้ดิก็
ตัวเอง
เออ เอ็ดอะ
One ace.
เอ็ดไปแล้วกัน
ทำไมดาลงแค่ใบเดียวต้องลงสามใบมันจะได้สนุกสนุก
Three aces.
ผมที่ไหนสามใบที่เปลืองการ์ด
Someone's liar.
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ มึงลงอย่างนี้สามรอบมึงก็ไม่เข็ดสักรอบเลยนะไอ้เหี้ย
Well, ain't my first rodeo.
ไอ้เหี้ยไพ่กูแม่งแบบเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยเอากูไปตายไปเฮ้ยไอ้เหี้ยไพ่กูเนี่ย
Huh.
ไหนไหนจริง
ไอ้เหี้ยมึงเล่นอูโน่แล้วมึงจั่วไปจนร้อยไพ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิง
จริงว่ะ เอลี่
Three kings.
เฮ้ยไม่น่าเชื่อใจ
เฮ้ย
Liar!
ไม่น่าเชื่อใจ
Liar!
ใช่ด้วยเหรอ ที่ดู
กูยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
สามนัด
ไม่ห่วงเลย
สามนัด
แม่ไอ้ไปเลย
Let's see if luck's still on my side.
นี่ อื
Two.
ม
วันนั้นนี้แหละวันนั้นนี้แหละไอ้เหี้ยนัดนี้น่าจะร่วง
ตอนนั้นกูพลาดนัดเดียวน่าจะตายเพราะมุมเฮียนี้แม่ง
จริง
มุมมหันตภัยร้ายเฮีย
กูอับรีเนี่ย
เฮ้ยตัวเอส
อืมตัวเอส
สองใบพอแล้วกันขี้เกียจลงเยอะ
Two aces. Liar!
เชี่ยดิ เชี่ยดิ มึงไม่คิดจะเล่นการ์ดแล้วอ่ะ
แล้วนะ ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูปวดขี้
Well, ain't my first rodeo.
อ๋อ
Huh.
อยากให้ เก็บไว้กิน
กูก็งงว่าทำไมไม่ไต่ตองเฮียอะไรเลย อยากจะเล่นก็เล่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าว่ากูยิงนัดสุดท้ายไปเวท
ตอนนี้มึงสี่นัดแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูหมดแม็กไปแล้วไอ้ปวดขี้เร็วๆเฮ้ย
อี อืมออกไป
One queen.
เฮ้ย เฮียสามใบไปเลย
Three queens.
เหี้ยเล่นๆมาเหอะเอา เล่นโอ้ปวดขี้
Three card, two queens.
ปวดขี้
เนี่ย
เร็ว
ยังมางี้เล่นการ์ด
One queen.
ถึงคุยเด้อ
Liar!
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ให้กูได้ขี้เลย
นัดแรกชัวร์ มุมนี้แหละนัดแรก
Let's see if luck's still on my side.
headshot กู กูว่าอะไรสัตว์กูว่าอะไรเหี้ยคุย
ให้กูได้ขี้เลย กูปวดขี้ไอ้เหี้ย
อะไรเงี้ย
ไอ้ก็ จบตอนนี้รีห้องเลยกูอยากย้ายมุม
Three aces.
ไปไปเลย
จบ ตอนนี้รีห้องนะ
Someone's feeling bold.
กูอยากย้ายมุมนั่งว่ะไอ้เหี้ยกูเกลียดไอ้มุมเหี้ยดีว่ะ
Three aces. Liar!
เนี่ยสาม
อย่าปวดขี้
Liar!
อืม
นัดที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เอ้ยจบ
นัดที่ห้าแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย ฮะนัดเดียวดิ
Let's see if luck's still on my side.
ไม่นัด ที่สี่ไอ้สัตว์วันที่หกวันนี้นัดที่
นาทีห้าเนี่ยโอเค
นี่เลย นัดที่ห้าเลย
ไอ้เหี้ยไปขี้เลยไอ้เหี้ย
Move that thing, give me vibes, shaking your ass.